ทุกคนครับนี่คือสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปครับเน้นการใช้งานได้ยาวๆนะครับแบตเตอรี่อึดๆการดีไซน์บอกเลยนะครับว่าสวยกับมือถือหลักหมื่นครับแต่ราคาเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทกับ Vivo Y ศูนย์ สอง เอส เครื่องนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้ครับทุกคนผมก็มีมือถือรุ่นล่าสุดนะครับจากทาง Vivo มารีวิวกับทุกคนครับกับ Vivo Y ศูนย์ สอง เอส เครื่องนี้นั่นเองครับก็เป็นมือถือในเรทราคาเริ่มต้นนะครับที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับผมเน้นการใช้งานเล่นโซเชียลมีเดียนะครับผมเล่น Facebook TikTok อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไว้ดูคอนเทนต์ใน YouTube YouTube ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ที่เด็ดหลักๆเลยนะครับที่ผมค่อนข้างชอบและประทับใจในมือถือรุ่นนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของการดีไซน์นั่นเองครับดีไซน์ตัวเครื่องออกมาได้ค่อนข้างสวยครับทุกคน ผมว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูกันในส่วนของสเปคการใช้งานและก็การดีไซน์กันชัดๆเลยดีกว่าครับทุกคน ก่อนอื่นครับทุกคนมาดูกันก่อนว่าภายในกล่องเขามีอะไรมากับเราบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับทุกคนแล้วก็จะให้มาเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็จะให้มาเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับที่เป็น Type C ครับทุกคน แล้วก็จะให้อะแดปเตอร์ชาร์จสิบวัตต์มาให้กับเราในกล่องเลยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็มาดูที่การดีไซน์รอบตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับการดีไซน์นะครับรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบเหลี่ยมๆครับทุกคนนี่นะครับขอบเรียบๆอย่างนี้นะครับทุกคนเหลี่ยมๆเนาะแล้วก็มุมตรงนี้นะครับผมจะเป็นโค้งๆนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับตรงขอบของตัวเครื่องครับเขาก็จะเก็บขอบให้เรียบร้อยเลยนะครับทำให้จับเนี่ยค่อนข้างกระชับมือเลยนะครับทุกคนแล้วก็เวลาเราจับครับเราสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับทุกคนรุ่นนี้เนี่ยสามารถกันรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของฝาหลังเนาะแล้วก็ตรง layer ของกล้องนะครับดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยเช่นเดียวกันนะครับตัวกล้องเนี่ยจะนูนๆออกมาสองกล้องอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีมันเงานะครับเพื่อที่จะแยกให้กับตัวเครื่องเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ค่อนข้างสวยครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ค่อนข้างบางและก็เบาใช้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ แปดจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็รุ่นนี้นะครับผมน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของวัสดุนะครับผมฝาหลังเนี่ยจะเป็นวัพลาสติกนะครับ มีสีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยสองสีครับทุกคนสำหรับสีที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือสี Vibrant Blue นั่นเองนะครับหรือว่าสีฟ้าเนาะก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราขยับคือมันจะมีการเล่นแสงนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับผมจะเป็นสี Fluoride Black นะครับหรือว่าสีดำนั่นเองครับทุกคนซึ่ง ถ้าเราสังเกตดูนะครับตรงใกล้ๆกล้องตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการเขียนนะครับผมว่า เอ ไอ Cam นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่า Vivo นะครับก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับตัวเครื่องดีไซน์ออกมาคือดูดีเลยแหละนะครับทุกคนแล้วก็หันมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับทุกคนสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของจอนั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมจะอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับผมเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับซึ่งเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนี่มาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเรียบๆไม่มีอะไรนะครับทุกคนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่ถาดซิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับปึ๊บ สำหรับช่องใส่ถาดซิมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งสามารถที่จะใส่ได้สองซิมการ์ดนะครับผมเป็น สี่จี เนาะแล้วก็สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ปึ๊บ ใส่กลับเลยนะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม volume นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power นั่นเองนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของอช่องแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผมไมโครโฟนแล้วก็เป็น พอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงนะครับทุกคน ซึ่ง สีสันอะไรต่างๆนะครับผมในการแสดงผลนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าถามว่าทัชลื่นไหมนะครับผมก็ลื่นใช้ได้เลยนะครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับสเปคภายในตัวเครื่องนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งชิปเซตตัวนี้นะครับผมจุดเด่นเลยนั่นก็คือในส่วนของการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนี่แหละนะฮะมาพร้อมกับ แรม สาม ครับทุกคนแล้วก็รอมนะครับผมสามสิบสองกิกนะครับแล้วก็ทำงานบน Funtouch โอ เอส สิบสอง นะครับทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบสอง ครับทุกคนนี่ซึ่งสเปคนะครับที่รุ่นนี้นะครับผมให้มาเนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับผมนั่นก็คือในส่วนการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับผมยกตัวอย่างเป็น Facebook เลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการเล่น Facebook นะครับผมก็จะเล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่ง พูดง่ายๆว่าภาพอะไรต่างๆนะครับก็ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็ดูแบบเต็มจออย่างนี้เลยนะครับ นี่ รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับความลื่นก็จะลื่นประมาณนี้นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทีเด็ดนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการจัดการความร้อนแล้วก็ในเรื่องของอ่าการประหยัดพลังงานนะครับเน้นการใช้งานทั่วไปเอาไว้ถ่ายฟีดเล่นๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็สีสันอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความอิ่มสีประมาณนี้เลยนะครับการแสดงผลเนาะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทุกคนปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของการเล่น TikTok นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูกันเลยนะครับทุกคน สำหรับการเล่น TikTok อะไรต่างๆนะครับ
ผู้หญิงสวยคนนี้มีก้นบนใบหน้าของ
ลดเสียงหน่อย ปึ๊บ อ่ะนะครับทุกคน ก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับไว้ดูวิดีโอไว้ดูแบบคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับจะเอาเป็นเครื่องสำรองนะครับผมเอาไว้ติดต่อนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยาวๆนะครับทุกคนเพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับแล้วในส่วนของการดูคอนเทนต์อะไรต่างๆใน YouTube นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอ่าก็สามารถจะติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ J9 Channel <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนเป็นรุ่นพี่ของเขาเลยแล้วกันนะครับอ่านะครับทุกคนสำหรับการดูวิดีโอใน YouTube นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งการแสดงสีสันอะไรต่างๆนะครับผมความอิ่มสีเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถจะขยายดูเต็มเต็มจออย่างนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนซึ่ง ในส่วนของลำโพงนะครับเรามาทดสอบกันครับเปิดเลย
ผมนนทวัฒน์ที่ J ไนน์ Channel ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่การรีวิวมือถือรุ่นล่า
นี่นะครับทุกคนก็พูดง่ายๆว่าสีสันอะไรต่างๆใช้ได้นะครับผมลำโพงเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมเลยทีเดียวเนาะนี่นะครับดูแบบเต็มจอขยายอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเอาไว้ดู YouTube นะครับผมเอาไว้แบบดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเอาอยู่นะครับทุกคนงั้นเรามาทดสอบเกมสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของโหมดเกมให้กับเราด้วยนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนนี่เมื่อเราเข้านะครับเขาก็จะมีการบูตเครื่องให้เล็กน้อยนะครับทุกคน ซึ่งเกมนะครับผมสามารถเล่น ถ้าส่วนตัวผมนะผมไม่แนะนำนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะมีความหน่วงๆหน่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ สำหรับเกมที่เล่นได้นะครับผมขอใช้ว่าเกมที่เล่นพอได้ดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของเกม อาร์ วี แล้วก็ Free Fire นะครับเกมตลาดทั่วไปประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ไม่แนะนำว่าให้ปรับสุดนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเราปรับสุดเนี่ยโอ้โหมันจะมีอาการแบบยืดๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนในส่วนการเล่นเกมเนาะแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมเอาไว้เล่นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออพอเล่นได้นะครับแต่ไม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 ่ได้ลื่นแบบปรับอะไรต่างๆนะครับถ้าสมมติว่าให้เอาไว้พอเล่นได้คือปรับสักประมาณกลางๆนะครับแต่รุ่นนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะเปิดในส่วนของโหมด frame rate สูงได้ครับทุกคนอ่าก็คือทำให้หรือว่าเปิด หกสิบ เฟรมนั่นแหละนะครับใน อาร์ วี เนี่ยก็ทำให้เล่นนะครับค่อนข้างลื่นมาในระดับหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับการ setting นะครับรุ่นนี้เนี่ยปรับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนนี่นะครับเราสามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆแต่ถ้าสมมติแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยปรับสักประมาณกลางๆพอนะครับหรือไม่ก็คือปรับต่ำไปเลยนะครับเอาให้พอเล่นได้นะครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนลองดูเอฟเฟกต์นะครับผมกราฟิกต่างๆในการเล่นกันสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคน เอาละนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนและนี่คือภาพที่ได้นะครับผมกราฟิกก็ค่อนข้างสวยนะครับเดินเข้าพุ่มอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับว่าป่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการขยับอะไรตามหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็สีสันก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับแต่เพื่อนๆลองดูครับเมื่อเราเข้า teamfight ครับมันจะมีความหน่วงอย่างนี้เลยครับทุกคนนี่ปุ๊บ กดไปแล้วทุกคนนี่เห็นไหมครับมันจะมีความหน่วงอย่างนี้เลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือเราปรับสุดเท่าที่เครื่องนี้จะปรับได้แล้วนะครับทุกคน ปรับปุ๊บปุ๊บ แต่กราฟิกสวยไหมนะครับยอมรับเลยว่ากราฟิกค่อนข้างสวยนะครับทุกคนเวลาเราตีทุกคนลองดูนะครับมันจะชัดเลยเนาะแล้วก็ frame rate นะครับผมนี่เนาะสามารถเปิดหกสิบเฟรมได้นะครับทุกคนลองดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เมื่อเรากดครับปุ๊บวางเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยทุกคน มันจะนวงๆหน่อยๆแต่ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับก็พอเล่นได้นะครับทุกคน ก็สำหรับการเล่นเกมนะครับผมการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับผมอ่าการเล่น TikTok การเล่น YouTube นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่าแล้วก็มือถือของ vivo นะครับผมอ่ารุ่นนี้นะครับผมที่เราเห็นเป็นติ่งหยดน้ำตรงนี้นะครับเขาเนี่ยให้กล้องหน้ามาครับซึ่งกล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลครับทุกคนนี่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็กล้องหลังนะครับผมจะให้มาตัวเดียวนะครับผมที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้คืออ่าแฟลชนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับกล้องหลังนะครับผมให้ความละเอียดมาที่แปดล้านพิกเซลครับทุกคนแต่อย่ามองแค่ตัวเลขนะครับทุกคนเพราะว่าในส่วนของพิกเซลเนี่ยก็สำคัญนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือในส่วนของ เอ ไอ นะครับผมในส่วนของชิปเซ็ตนะครับในการประมวลภาพต่างๆนะครับผมว่าเราลองไปทดสอบนี่เลยนะครับผม เอ ไอ Cam ของเขากันด้านนอกเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
ทุกคนครับนี่คือ skin tone โดยกล้องหน้าขนาดแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มตกโปรยๆมาแล้วนะครับ skin tone ก็จะมีความขาวอมชมพูค่อนข้างสวยเนาะถ่ายคนเนี่ยสวยเลยแล้วก็มาดู skin tone โดยกล้องหลังกันบ้างในส่วนความอิ่มสีนะครับถือว่าใช้ได้เลยสีได้ต่างๆนะครับท้องฟงท้องฟ้านะครับนี่ขนาดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างสวยเรามาดูก่อนครับว่าเขามีโหมดอะไรให้เราเล่นบ้างสำหรับโหมดแรกนี่ก็จะเป็นในส่วนของโหมดความงามและโหมด beauty แยกไปเลยนะครับผมเป็นโหมด beauty แบบชัดเจนไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของการทำ beauty นะครับผมการปรับโทนสีผิวขัดผิวปรับขาวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่ได้กันเลยครับ ครับทุกคนงั้นเรามาดูกันที่ในส่วนของกล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับกล้องหลังนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของการซูมนะครับผมซึ่งการซูมเนี่ยเราสามารถซูมเพิ่มเติมได้อีกนะครับทุกคนนี่ซูมได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่คูณสี่นะครับแต่ภาพก็จะแตกประมาณนี้นะครับทุกคน การปรับนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะครับผมกับกล้องหน้าเนาะในส่วนของการปรับ ขัดโทนสีผิวนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะปรับได้เหมือนกันเลยนะครับ งั้นเรามาดูกันที่โหมดถัดไปเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของโหมดการถ่ายภาพนั่นเองครับสำหรับโหมดการถ่ายภาพนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของการทำละลายฉากหลังนะครับนั่นก็คือปรับเป็น bokeh นั่นเองนะครับกดไปเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเรามาทดสอบกันครับว่าเขาตัดขอบได้ประมาณไหนครับหนึ่ง สอง สาม ปั๊บมาดูครับสังเกตด้านบนนะครับที่มันเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับซึ่งถ้าซอย เอ ไอ ไม่ฉลาดเนี่ยมันไม่สามารถตัดได้นะครับทุกคนแต่ดีถือว่าตัดขอบออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมมีหายไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ถือว่าการตัดขอบนะครับค่อนข้างเนียนนะครับผมสวยใช้ได้นะครับตัดขอบได้มีมิติโอเคเลยนะครับทุกคนแล้วก็กล้องหลังนะครับก็จะสามารถจะปรับในส่วนของการซูมนะครับผมนี่ซูมเห็นปลาด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้ในส่วนของเลนส์ bokeh ได้อีกด้วยนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีในส่วนของการทำ retouch ใบหน้ามาให้นะครับในส่วนของการถ่ายภาพทั่วไปนะครับทุกคน มาดูที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างครับทุกคน skin tone ที่ได้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ่ายคนเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะ ซึ่งสามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับหรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับทุกคนทุกคนครับนี่การทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้านะครับ ไม่หลุดนะครับทุกคนนี่สวยแบบนี้เลยนะครับ อียา นี่ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับทุกคน ถือว่าสวยเลยนะครับทั้ง skin tone แล้วก็ความอิ่มสีนะครับผมความนิ่งของวิดีโอนะครับการถ่ายกล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ มาดูรอบๆครับแสงแต่ละแบบ ปึ๊บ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  แล้วก็กล้องหลังนะครับผมก็สามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับทุกคนนี่ ทุกคนครับนี่คือการทดสอบวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ skin tone ค่อนข้างสวยนะครับความอิ่มสีเนี่ยใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ความนิ่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับดูการ auto focus นะครับปรับขึ้นมาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในการโฟกัสเนาะ นี่นะครับ ปั๊บ โอเคนะครับประมาณนี้อ่า ทุกคนครับและนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด เอช ดี นะครับหรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะนิ่งประมาณนี้นะครับ นี่ความอิ่มสีนะครับถือว่าสวยใช้ได้นะครับทุกคน นี่สีส้มนะครับผมสีแดงเนี่ยแยกได้ชัดเลยนะครับสีเขียวอะไรต่างๆถือว่าโอเคอยู่นะครับ งั้นเรามาดูที่โหมดถัดไปกันบ้างนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของโหมด Time Lapse นั่นเองนะครับ สำหรับโหมด Time Lapse นะครับก็จะสามารถใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นนะครับทุกคน ทุกคนครับในส่วนของการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอที่เราออกมาทดลองกันเนี่ยถือว่ากล้องหน้าทำได้ค่อนข้างดี skin tone ค่อนข้างสวยความอิ่มสีอะไรต่างๆถือว่าผ่านแต่เสียดายนิดนึงนะครับผมไม่มีฟิลเตอร์มาให้ถ้ามีฟิลเตอร์มาให้สักนิดนึงบอกเลยว่า perfect เลยแต่ก็รุ่นนี้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับถ่ายรูปลงโซเชียลถ่ายลง Facebook TikTok อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเอาอยู่นะครับทุกคนงั้นเรากลับไปในสตูดิโอกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับทุกคนก็เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับใครที่อยากจะได้มือถือนะครับผมไว้ใช้งานยาวๆนะครับเอาไว้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับผมเอาไว้แบบเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นเครื่องสำรองอะไรต่างๆเนี่ยรุ่นนี้เอาอยู่นะครับทุกคนแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเอามือถือรุ่นนี้นะครับผมไปเล่นเกมอยากจะเอาไปลุยนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับแต่ ไม่แนะนำดีกว่านะครับทุกคนเอาไว้เล่นใช้งานทั่วไปนะครับเล่นเกมสนุกๆกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้นะครับทุกคนก็จากที่ทดลองเมื่อกี้นะครับก็ ไว้เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับทุกคนและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้สมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ และ J ไนน์ Phone Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้เนี่ยผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไนน์ J ไนน์ เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมันรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย